Om Shanti.
โอมชานติวันนี้วันที่ สามเดือนธันวาคมปี
Today is third December
สองพันยี่สิบสอง
twenty twenty-two.
วันนี้เป็นกีตะจยัน ตีขอแสดงความยินดีในวันพิเศษกีตะจยัน
Today is Gita Jayanti. So congratulations to everyone on this
ตี เราจะฟังสาระ ของเมรีในวัน
special day
นี้
Gita Jayanti.
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
We shall listen to the essence of today's Murli.
กลาง คืนของยุคเหล็กเดี๋ยวนี้กำลังจะจบลงแล้ว
In the essence, Baba says,
พ่อได้มาที่จะสร้าง
Sweet children, the night of the Iron Age is now coming to an end.
ยุค ใหม่ เพราะฉะนั้น จงตื่นขึ้นแล้ว
The Father has come to create a new age.
ก็ป ลดเรื่อง บาปของลูกด้วยการจดจำของพ่อ
Therefore, awaken and have your sins
คำถามอันแรกในเมรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่สติปัญญานั้น
absolved with remembrance. First question in today's Murli.
กลับมาสา โทประทานได้อย่าง ต่อเนื่อง
What are the signs of children whose intellects continue to become
คำตอบ พวกเขานั้นจะมีความ คิดในการที่จะทำให้คนอื่นๆทัดเทียมอยู่กับตัวเขาเองอย่างต่อเนื่อง
Answer. They continue to have thoughts of making others
เรื่อยๆ พวกเขาจะสร้างวิธีการที่จะให้ประโยชน์กับตัวเขาเองและคนอื่นๆ
equal to themselves. They continue to create methods
พวกเขาจะคงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้ทั้งวันและคืน
to benefit themselves and others. They remain engaged
จุดคำถามที่สองของเมรีในวันนี้อะไรคืองานที่ใหญ่ที่สุดที่ลูกๆนั้นได้รับ
doing service. Second question from today's Murli.
คำ ตอบ งานของ การให้สารของพ่อกับ
What is the biggest task
โลกทั้งหมดนั้นเป็นงานที่ใหญ่โตมโหฬาร
we children have received? Answer. The task of giving the Father's message
ไม่มีดวงญาณใดควรจะถูกทิ้ง ไว้
to the whole world
ในการที่จะได้รับคำแนะนำของพ่อ
is huge. No soul
ทั้งวัน และทั้งคืน
should be left out of receiving
ให้คิดถึง ว่าจะเป่าหอยสัง
Father's instruction.
และอธิบายให้กับคนอื่นๆฟังได้อย่างไรบาบาพูดว่า
Day and night, continue to think how to blow the conch
เราจะต้องรับใช้โลก
and explain to others.
ทั้งหมดโดยการให้คำแนะนำของ พ่อกับทุกๆคน
So Baba says
กับ
you have to serve the whole world,
แต่ละ ดวงญาณ
give the introduction
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก
to each and every
อย่าได้ขี้เหนียวในการ บริจาคทรัพย์แห่ง
Essence from Dharma of today's Murli, first one.
ความรู้ ให้สร้างวิธีการ สำหรับให้ประโยชน์กับตัวลูกเองและก็ยังให้ประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย
Don't be miserly in donating knowledge. Create methods for your own benefit
จุดที่ สองให้ศึกษาและก็สอนคน
and also the benefit of others.
อื่นๆถึงการศึกษา ที่จะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพ
Study and teach others the study of changing
ใส่ใจอย่างเต็มที่ที่จะ ทำงานรับใช้และก็ศึกษาเล่าเรียน
human beings into deities.
สาสางบัญชีกรรมที่สาสาหัสของ
Pay full attention doing service and to study.
ลูกๆด้วยพลังของโยคะพรของบัพดา
Settle your severe karma
ดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีโชคแล้วสร้าง
BapDada's blessing for us children today is,
เส้นชีวิต โชคของลูก ให้ สูงส่งที่สุดในการมี
may you be fortunate and make your line of fortune most elevated
การจดจำและ ก็ทำงานรับใช้ สามขอให้ลูกจงเป็นผู้ ที่มีโชคแล้ว
by having remembrance and doing
ทำเส้นโชคของลูกให้สูงส่งที่สุด
May you be fortunate
โดยการมีการจดจำและก็ ทำงานรับใช้
and make your line of fortune most elevated
ทั้งสามกาลเวลาทั้งหมดนั้นเป็น
by having remembrance
สิ่งที่ดีที่สุดในดวงชะตาของบ
and doing service.
รามิน
All three aspects of time are the best of all
อะไร ก็ตามที่เกิด ขึ้นดีแล้ว อะไรก็ตามที่
the household of Brahmins.
กำลังจะเกิดขึ้นก็ดีและอะไรที่จะเกิดขึ้นก็จะดีที่สุดทั้งหมด
Whatever happened is good, whatever is happening is good,
เส้นโชคที่สูงส่ง
and whatever is going to happen will be the best of all.
นั้นจะ ถูก วาด บนหน้าผากของแต่ละคน แต่เดี๋ยวนี้ลูกเพียงแต่ต้องอยู่
The line of elevated fortune is drawn on each man's forehead,
อย่างไม่ว่าง เว้น ในการมีการจดจำและก็ทำงานรับ ใช้
but you now simply have to stay busy
ให้ทั้ง สองนี้อยู่อย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับที่
having remembrance
ลูกนั้นมีลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ
and doing service. Let both of this be as natural
ให้ทั้งสองนี้นั้นอยู่อย่างเป็นธรรมชาติการรับใช้และการจดจำ
as you naturally Let both of this
ให้เป็นไปอย่างธรรมชาติเหมือนกับที่ลูกนั้นมีลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ
service and remembrance, let both of this be as natural
พ่อนั้นผู้ประทานโชคได้แสดงให้ลูกเห็นวิธีการเช่นนั้นในการที่จะมีการ
as you naturally Your father, the bestower of fortune,
จดจำและทำงานรับใช้ ที่ลูกสามารถ
has shown you such a method
สร้างโชคของลูกให้สูงส่งเท่าที่ลูกต้องการ
of having remembrance
ได้
and doing service
คติ พจน์ในวันนี้การเฝ้าดูเกมของเหตุการณ์
that you can make your fortune as great as you want.
ในขณะที่นั่งอยู่บนที่
Today's slogan is,
นั่งของความพึง
to observe the games of situations
พอใจ คือการเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ
while seated on the seat of contentment
สามการเฝ้าดูเกมของเหตุการณ์ในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของความพึงพอใจแล้ว
is to be a jewel of contentment. To observe the games of situations
คือการอยู่อย่างเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ
while seated on the seat of contentment
อัจฉะ โอมชานติ
is to be a jewel of contentment. Acha, Om Shanti.